49 นาทีนะครับ มาแล้วครับช่วงคลิปเป็นข่าวครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่น่ากลัวมากๆ เนื่องจากว่าเป็นรถบัสทัศนศึกษานะครับนำนักเรียนและคณะครูเนี่ยจากจังหวัดลำปาง ไปทัศนศึกษาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างที่ขึ้นบริเวณเขื่อนแม่งัดปรากฏว่าขึ้นเนินรถนี่เสียนะครับ เดชะบุญที่เขาเอานักเรียนกับครูลงจากรถได้ทันพอลงเสร็จปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าเบรกเขาเรียกว่าลมหมดพอลมหมดปั๊บเนี่ยรถบัสเนี่ยถอยหลังแบบไร้ทิศทางเลยนะครับจากนั้นก็ไปชนกับรถกระบะมีผู้บาดเจ็บถึง5คนภาพนี้น่ากลัวมากๆมีภาพให้ดูครับ อันนี้ไม่ใช่ภาพขับถอยหลังนะฮะแต่ว่ารถที่มันถอยหลังเองเนื่องจากว่าเบรกนี่แตกเบรกไม่ทำงานรถนี่ถอยลงเนินบริเวณเขื่อนแม่งัดและก็จังหวะที่โค้งเนี่ยไปชนกับรถกระบะ คนในรถกระบะนั่งมาใน4คนได้รับบาดเจ็บ นี่นะครับเป็นภาพที่รถบัสโดยสารที่เบรกแตกพุ่งถอยลงเนินด้วยความเร็วบริเวณสามแยกเขื่อนแม่งัดหมู่ที่7ตำบลสันมหาพนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ผู้เห็นเหตุการณ์ได้ถ่ายคลิปนี้ไว้ เป็นรถบัสถอยลงเนินโดยไม่สามารถเบรกหรือหยุดรถได้ระยะทางไกลมากถอยไปเนี่ยประมาณสัก300 เมตรนะคุมได้ยากนะแล้วก็ไปชนกับรถกระบะคันที่สวนทางมาแล้วก็ไปกระแทกกับเสาไฟแล้วก็ไปหยุดอยู่ที่เกาะกลางถนนมีผู้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเนี่ย5คนซึ่งก็เป็นผู้โดยสารที่มากับรถกระบะเนี่ย4คนและก็โชเฟอร์รถบัสคันนี้1คนชื่อว่านายสุรชาติทรัพย์เอกปัชชาอายุ46ปีได้รับบาดเจ็บนะครับเนี่ย5คนคนที่หนักสุดแขนหักเหตุที่เกิดตอน 10 โมงเศษๆของเมื่อวานนี้ 26 มีนาคมครับ เขาก็ไปตรวจสอบนะเป็นรถบัสนี่นะฮะนี่นะครับเขาบอกว่าเป็นรถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนนะเอาคือบอกว่านำนักเรียนขึ้นมา 21 คนและครู 8 คนเดินทางไปจากจังหวัดน่านเพื่อไปทัศนศึกษาในพื้นที่ของแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ พอไปถึงบริเวณสามแยกเลี้ยวขวาขึ้นเนินเป็นทางขึ้นเขื่อนแม่งัดเป็นเนินสูงรถบัสเนี่ยเกิดเสียกลางเนินฝั่งตรงข้ามสถานสงเคราะห์คนชราและก็สุดท้ายคนขับเนี่ยให้ครูและก็นักเรียนทั้งหมดได้ลงจากรถเพื่อจะหารถเนี่ยมาเปลี่ยนแต่หลังจากที่ผู้โดยสารลงจากรถหมดปั๊บปรากฏว่าลมเบรกมันหมดฮะพอหมดปั๊บจังหวะลงเนินพอดีรถมันก็เลยถอยหลังอย่างเร็วมากนะฮะไปเฉี่ยวชนกับรถกระบะอย่างที่ว่าเนี่ยสอบถามนายสิริวัฒน์มูสาลีเจ้าของคลิปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่ารถบัสคันดังกล่าวเนี่ยนำคณะครูนะครับมาเกือบ30คน ขับมาจากสามแยกปากทางเขื่อนมุ่งหน้าเข้าไปในทางเขื่อนแม่งัดเนี่ยหลังจากที่ผ่านแยกไปได้ไม่กี่ร้อยเมตรบริเวณนั้นเป็นเขื่อนเนินขึ้นเขารถบัสก็จอดข้างทางเพราะไม่มีแรงขึ้นไปต่อ
เหยียบเบรกบ่เป็น
ฮะ
ปรากฏว่ารถเสียฮะ
อันเขาพ่อใหญ่อัน
คนขับก็เลยให้ครูนักเรียนลงมาจากรถเพื่อหารถบัสเนี่ยมาเรียกว่ามาลาก
ไอ้ พ่อใหญ่ยุทธพ่อยุทธน่ะ
ปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยเบรกลมหมดเลยนะจังหวะลงเนินพอดีนะครับเบรกไม่ได้รถถอยหลังอย่างเร็วเลย
เราว่า เบรกน่ะคำคนเหยียบบ่เป็นน่ะ เหยียบปูดๆไปคราวเดียวก็เบิดว่าซั่น
ลงไปแล้วครับลงไปแล้วฮะเบรกครับบุญเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของคลิปที่ถ่ายไว้นะฮะ
พากันเหยียบเบรกบ่เป็นมือคลัตช์แตกก็เหยียบเบรกบ่เป็นนั่นล่ะพ่อ
เนี่ย
อันรถทีมงานเขาเจ้าหั่นนะ
เบรกลงตรงไหนเนี่ย อ๋อ
มือคลัตช์แตกก็ว่าเหยียบเบรกบ่เป็นนั่นแหละเบรกเบิดว่าซั่นโอ้ลมเบรกเบิดว่าซั่น ก็เลยเลียคลัตช์
เบรกลง ครับ
เออแต่เด่นค้างกับแตกนะเนาะเด่น
เอาลงหมดเลยแล้ว ก็ไหลมา
เออ
ค้างเป็นเพิ่นเป็นซัฟเฟอร์ช็อปเบรกคนเดียว
อันนี้ก็คือมันมากว้างตรงนี้ครับข้างหน้านี้ ครับตอนนี้ก็ไหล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 
ใส่ช็อปเบรกเกินไป
อืม
ไปนั่นแหละ
ว่ามันเรียกคาช็อปเบรก
จนสามแยกตามที่เจอคือถอยลงไปเลย
เออ
ช็อปเบรกคืออุดรูอากาศเครื่องอะให้
รถกระบะ ใช่ตรงนี้
อืม
เครื่องมันอื้อลงอะนะ
ก็ตรงนี้เห็นไหม
เออเออ
พอเครื่องอื้อลงปุ๊บมันก็ดึง
เป็นภาพที่น่ากลัวมากนะครับ
รถมาเนาะ
รถบัส
อืม
พอ
ทัศนศึกษาจากนักเรียนจังหวัดน่าน
คาดกับเครื่องมันติดกันเนาะ
นะทีนี้หลังเกิด
อืม
อื้อนะ
เหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบนะฮะเพื่อหา
ไหมอะเนาะใส่เกิน
อืม
สาเหตุ
ไปแต่ว่าเนี่ยก็ยากเถอะเสียมันน่ะใส่เกินไป
แล้วก็แน่นอนฮะ คนขับรถบัสเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบกันต่อไป
ลมเบรกเพิ่นเบิดเด้
นี่นะฮะ
เพิ่นเหยียบเบรกบ่เป็นลมเบรกเบิดว่าซั่น
ส่วนที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะก็มีมอเตอร์ไซค์ถูกชนนะในสภาพที่ว่าชนแล้วขี่เข้าต่อมากับรถเก๋งเนี่ยนะแล้วก็โดนลาก
ล้มเบรกรถน่ะมันเหลือเฟือนั่นล่ะประเทศเป็นน่ะ
ก็จังว่าเพิ่นเหยียบเบรกบ่เป็นก็จังว่า
ไปตั้งครึ่งกิโลเมตร เหตุการณ์นี้เนี่ยทุกคนก็เศร้าโศกเสียใจนะเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นพ่อที่ดีเป็นคนที่คนชุมชนเขารักนะ
เหยียบบ่ถูกจังหวะคราวเดียวมันก็เบิดแล้วว่าซั่น
กล้องวงจรปิดจับภาพตรงนี้เอาไว้ได้นะคะจุดที่เกิดเหตุบนถนน 3191 อำเภอนิคมพัฒนามุ่งหน้าสี่แยกมาบข่าตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองแล้วเนี่ยค่ะ
โปโลต่ำมาทันเนาะ นี่โปโลวัดนี่เนาะ
อันนี้ก็เหยียบเบรกบ่เป็นนี่เบรกเบิดเนาะ
ติดคาหน้ารถแบบนี้เลย
วินมอเตอร์ไซค์ยังตั้ง
พ่อเนาะ
แต่
อยู่นะ
อันคันเมื่อกี้นี่
ใช่แล้วก็โดนลากตรงคือรถเก๋งไม่ยอมหยุด
อันนี้ ลมเบรกหัวเนี่ย
รถเก๋งไม่หยุดเลยนะคะเหตุการณ์นี้
บ่
ลมเบรกหัวแบบ
วันที่ 26 มีนาคมนะคะที่เกิดเหตุกู้ภัยสยามระยองก็รีบไปตรงจุดที่
มันเสียเนาะ เหยียบเบรกไว้แล้วล็อก นะให้ล็อกเบรกล้ม
เออ
พลเมืองดีแจ้งมานะคะว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีคน
เอาล้มออกแล้วก็ ล็อกกึ๊บเนาะเบรก
อ่า
นอนอยู่บนพื้นถนนในสภาพที่ไม่รู้สึกตัวแล้วนะคะ
วันนี้รถผู้ นักศึกษาลงมาแล้ววันนี้เสียบลมหัววันนี้
แล้วดูค่ะขนาดจอดแล้วมอเตอร์ไซค์ยังไม่ล้มเลย
ก็คล้ายนะรถเนาะ ตรงนี้มันคล้ายกันรถลมมันมีนะ
ไอ้ของที่มอเตอร์ไซค์เขาบรรทุกมาลังน้ำเนี่ยยังตั้งอยู่อย่างนั้นเลยนะคะแต่ว่า
ลมหัว เขาเรียกว่าเบรกแตกกันละ
คนขับขี่เสียชีวิตนะคะ CPR แล้วไม่เป็นผล
ลมหัวกับคล้ายกันถอยเลย
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่ารถเก๋งคันนี้นะขับมาอย่างเร็วแล้วก็พุ่งชนมอเตอร์ไซค์อย่างแรงจนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตกไปที่ถนนส่วนรถเก๋งเนี่ยก็ติดไปกับ
เอา รถ ชนกันเมื่อกี้นี่ปิกอัพกับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์บ่ล้ม อิหยังบ่ล้มแต่ว่า
รถยนต์เนี่ยก็ติดไปกับขออภัยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ติดไปกับรถยนต์เนี่ยประมาณสักครึ่งกิโลเมตรได้
คนขับมอไซค์เสียชีวิตบ่
ซึ่งคนขับรถเก๋งเขาบอกว่าเขากำลังขับกลับกรุงเทพมาถึงที่เกิดเหตุมอเตอร์ไซค์นั่นแหละมาตัดหน้าเขากระชั้นชิดคาดว่าน่าจะรีบเข้าเลนขวาจะยูเทิร์นตัวผมเนี่ยเบรกไม่ทันแล้วก็เลยชนเขากระเด็นเลยแล้วก็ลากมอเตอร์ไซค์ติดมา ซึ่งตำรวจเนี่ยเข้าไปรวบรวมพยานหลักฐานอะไรต่างๆแล้วนะคะส่วนผู้เสียชีวิตทราบว่าชื่อคุณบุญเหลือเอี่ยมสะอาดอายุ 72 ปีลูกชายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคุณพ่อออกไปซื้อโซดาเอามาขายที่ร้านแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน ยังไม่สำรวจสำนวนคดีเลยนะคะในส่วนของตำรวจในบ้านเนี่ยเสียใจกับเหตุการณ์นี้มากพ่อเป็นคนดีชาวบ้านก็รักพ่อใครๆก็รักพ่อแล้วพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
รถเก๋งนั่นแหละมาเร็วคาดว่าน่าจะมาไม่ต่ำกว่า150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเพราะว่าไอ้ตอนที่ไปตรวจสอบรถตอนที่เขาจอดแล้ว
โอ้ย ทางตรงว่ะ
อืม
เนี่ยเห็นความเร็วเนี่ยยังค้างอยู่เลยที่150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยากให้มาเยียวยารับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
เขามาทางตรงว่ะ
ครับ
เขาคนออกจากแยก
อีกเหตุหนึ่งครับคุณผู้ชมมีสาวเมียนมาเดินข้ามถนนไม่ทันระวังถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงพุ่งชนนะครับทั้งคนข้ามถนนทั้งคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับ
เอาก็สิเขา อัน จังไหนหั่นนะ เขาบ่ว่าเยียวยาดอก แต่ผู้บ่ใจบุญอีหลี แม่นบ่เขาทางตรงให้เนาะ
หน้าร้านค้าริมถนนสาวเมียนมา เดินหลังจากซื้อของเสร็จก็เดินอยู่ริมถนนแล้วก็หยุดรอ ตรงบริเวณเสาไฟเพื่อที่จะนะฮะรอข้ามถนนไปอีกฝั่ง และเธอก็เดินข้ามออกไปในจังหวะที่ก้าวออกไปมีรถมอเตอร์ไซค์มา
โอ
ชนเข้าไป้แล้วเนี่ยนะครับนี่ฮะ ถลายล้มไปด้วยนะคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับเจ็บทั้งคู่ฮะนางสาวเมย์อายุ 27 ปีสาวเมียนมานะครับ
เออ
ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักจากการถูกรถชนส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นผู้หญิงอายุเท่ากันเลยอายุ 27 ปีชื่อนางสาวพัทราพรก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะ นี่นะครับ
ครับ ส่วนคลิปต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเขามีการวิพากษ์วิจารณ์คนขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็ไปกลับรถนะฮะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเขาถามว่ากลับรถอย่างนี้ได้อย่างไรกลับแบบไหนเอาไปดูคลิป
นี่อะไรวะ มันกลับไป
นะครับเห็นภาพนะครับเธอกลับมานะวนมาหนึ่งรอบว่าอย่างนั้น
โอ้
คือวนไปจากด้านซ้ายนะครับนึกว่าจะกลับเนี่ยไปตามถนนด้านขวามือของจอแต่เธอก็วนกลับมาอีกว่าอย่างนั้น วนมาปั๊บเนี่ยมอเตอร์ไซค์ทางตรงมาก็มาซัดเต็มๆเลยนะครับผู้หญิงนะครับขับขี่ได้รับบาดเจ็บนี่นะฮะทีนี้เขาก็บอกว่าโอ้โหนะเอาดูอีกทีเถอะดูอีกทีเถอะ
เออ เออ
นะครับภาพเนี่ยก็ไกลๆหน่อยก็เห็นได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้นะครับขับมอเตอร์ไซค์ไปกลับไปจากฝั่งซ้ายนะ
ก็กลับมาสั้นเลย
เหมือนกับว่าจะกลับไปฝั่งถนนแต่เธอก็วกกลับมาวกกลับมาวกกลับมาจะมาฝั่งนี้
เออโอ้มันผ่าน
เนี่ยเขาถามว่าไอ้กลับแบบเนี้ย นี่นะฮะ กลับยังไงแบบเนี้ย
ครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านชาวช่องขับมาก็มาต้องมาชนแบบนี้บาดเจ็บทั้งคู่เลย
ส่วนคลิปนี้